ปั่นเข่าเด้อ จะปั่น นี่ปั่นเข่านี่ปลาแดกบอง ตุยลงไป นี่คำใหญ่ๆอืม สวัสดีจ้า มาเจอกับแอลในห้องครัวจ้าเพื่อนจ้าวันนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะหิวข้าวจ้าโดแล้วแอลบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮากินเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเอ่อช่วงนี้แอลเฮ็ดงานแอลก็กินแต่ซุปแอลก็กินแต่อาหารเมนูเอ่อของเยอรมันนะคะกินพร้อมกันกับคุณเนาะมื้อนี้มันก็เป็นมื้อหยุดของแอลอีกมื้อนึงแอลก็เลยอยากจะกินกับข้าวแซ่บๆมื้อนี้แอลจะมาเฮ็ด ปลาร้าบองทรงเครื่องหรือว่าปลาร้าบองสมุนไพรสูตรของสาวเมืองเกินร้อยนี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้าง่ายๆนะคะมีวัตถุดิบที่อย่างอยู่ในตู้เย็นหรือว่ามีเครื่องปรุงที่อย่างอยู่ในตู้เย็นแอลจะมาใส่นะคะบ่เป๊ะตามสูตรคือก็เจ้าเหตุการณ์นะคะอันนี้ก็คือเนื้อปลาร้านิลนะคะเนื้อปลานิลปลาแดกปลานิลนะจ๊ะเพื่อนบดนะคะที่แม่ส่งมาให้แอลกินตั้งแต่สองเดือนที่แล้วเนาะแอลเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วแต่มื้อนี่แอลก็จะเอามาเฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องหรือว่าปลาแดกบองจ้ะเพื่อนเดี๋ยวมาเฮ็ดกินกันน้ำแอลเนาะ <laughs> ว่าจะแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าก็แซ่บนะจ้าเฮ็ดออกมาแล้วมันก็ต้องแซ่บเนาะจ้าเนาะไปเดี๋ยวมาเฮ็ดกัน อันนี้ก็คือข่าแก่เนาะจ้าเพื่อนจ้าข่าแก่แอลเอามาจากเมืองไทยได้ว่าแอลแช่แข็งไว้เดี๋ยวแอลจะเอามา ขูดขูด <laughs> ขูดขูดใส่อ่าปลาร้าบองแอล วัตถุดิบหรือว่าสมุนไพรที่แอลใส่กับปลาร้าบองของแอลนะคะแอลก็จะบ่ใส่อย่างหลายมากมายตามที่แอลมีเนาะจ้าเนาะแอลก็จะมีกระเทียมมีใบมะกรูดแช่แข็งนะคะมีข่าแช่แข็งแล้วก็มี ตะไคร้แช่แข็งจ้ะอันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ส่วนนี้ก็คือพริกป่นป่นเองเนาะเดี๋ยวแอลจะเอา สมุนไพรของแอลนะคะหรือว่าวัตถุดิบของแอลเข้าไปป่นบดนำกันก่อนเนาะจ้าเนาะ บดใส่นำกันเลยนะคะ บ่เรื่องมาก <laughs> เฮ็ดไผเฮ็ดมันสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ เพื่อนเบิ่งนี่จ้าอันนี้ก็คือเนื้อปลาร้าบดนะคะเนื้อปลาร้าบดสำเร็จรูปอันนี้ก็คือปลานิ่นจ้าเพื่อนกิโลละหนึ่งร้อยบาทจ้าเพื่อนจ้าสั่งได้นะคะของแม่หว่าปลาร้าบองนะคะผลิตภัณฑ์ปลาร้าของจังหวัดร้อยเอ็ดจ้าเพื่อนจ้า เห็นบ่คะ นี่จ้าเพื่อนๆจ้านี่ก็คือเนื้อปลาร้าบดนะคะปลาร้านี่ก็คือปลานิ่นเนาะจ้าเนาะแม่เราจะเห็ดนะคะแม่เราจะเห็ดปลาร้าปลานิ่นด้วยแล้วก็บด นะคะบดละเอียดเลยเนาะเพื่อที่จะเอาไปปรุงอาหารได้เลยจ้าเพื่อนๆจ้าสะดวกสบายในการพกพานะคะหอมปลาร้าปลานิลนะคะปลาร้าเนื้อปลาร้าบดจ้าเพื่อนๆแม่เราขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทจ้าเพื่อนๆจ้าสนใจก็ติดต่อทักไปเลยนะคะแม่หวาปลาร้าบองของดีที่ถูกปากของฝากจากร้อยเอ็ดจ้าเพื่อนๆจ้า นี่เลยเนื้อปลาร้าปะเดี๋ยวเข้าไปกันต่อบัดนี้ ปลาร้าเอาได้ละแอลจะใส่ปลาขามเปียกลงไปเลยบกงบกองมาแหละ มันจะได้แซ่บๆ <laughs> นี่เลยค่ะ แล้วก็ พวกข่าตะไคร้ กระเทียมนะคะแล้วก็ใบมะกรูดที่เอา บงเอาบดไว้ตะกี้นี่ เอาลงน้ำกันเลยจ้า ผงนัวลงไปจ้าผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปค่ะผงชูรส ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยจ้าตามด้วยพริกป่นนะคะพริกขั่วเนาะ โอ้เผ็ดไอ้นี่พริกอันนี้ เห็นบ่คะเพื่อนๆอืม ง่ายๆเนื้อปลาร้าสับสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆเนื้อปลานิลนะคะกิโลละร้อยบาทแม่เราขาย สนใจติดต่อได้เลยนะคะแม่หวาปลาร้าบองค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นไหมคะ อืมโซเดี๋ยวแอลจะผัดปลาร้าบองทรงเครื่องของแอลอาจจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนเพื่อที่จะเก็บไปกินในโดนเนาะจ้าเนาะ โซ กระทะฮ้อนแล้วได้แอลจะเอาปลาร้าของแอลลงผัดจ้าเพื่อน นี่ กลิ่นหอม ถูกปาก สาวเมืองเกินร้อย ถูกใจท่านขุน โซเดี๋ยวแอลจะโรยใบมะกรูดลงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ กินแซ่บๆหอมตัวเนี่ยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าปลาร้าบองสุกของแอลนะคะสูตรสาวเมืองเกินร้อยนะคะง่ายๆแต่ว่าแซ่บนะคะ ส่วนทางนี้แอลก็จะต้มไข่ ใส่หม้อหนึ่งแอลก่อนนะคะ ให้มันต้มไปพร้อมกันกับหนึ่งเขาเลย จ้าอันนี้ก็คือหวดหนึ่งเขาแอลเนาะ หนึ่งเขาเหนียวจ้าข้างล่างนี้แอลจะใส่ไข่ไปน้ำให้มันต้มพร้อมกันประหยัดเวลาประหยัดพลังงานน้ำจานเพื่อนจ้า เดี๋ยวแอลจะเอาหน่อไม้ลงไปลวกจากข้าว กินกับเจียวบองแซ่บๆนะจ๊ะเนาะมาค่ะ ลวกลงไป ว่ากินไข่แบบนี้แหละ ต้มบ่สุกปานไหนถ้าต้มสุกแล้วแอลบ่มักกินปานไหนจ้ะ แซ่บๆ มาจ้าเพื่อนๆจ้ากินข้าวน้ำกันน้ำแอลง่ายๆตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยนะคะมื้อนี้แอลกะตำแจ่วบองหรือว่าปลาแดกบองทางบ้านแอลเอิญเนาะกินกับข้าวเหนียวห่อนๆจ้าเพื่อนๆ ต้มไข่ ต้มไข่ยางบักตอยกินเนาะนะคะแล้วก็นี่เลย ลวกหน่อไม้ ลวกหน่อไม้กินแซ่บๆจ้าเพื่อนๆ อืม ไข่ ไข่ย่างบักตอยแซ่บๆกินกับน้ำปลาก็แซ่บเด้อนี่จิ้มเขาก็น้ำปลาแล้วก็ใส่นั่นก็แซ่บจ้า กินใส่ไอ้ อ่าซีอิ๊วขาวเนาะ อืม จ้าเพื่อน เบิ่งเบิ่ง ตุ้ยตุ้ยตุ้ยปลาแดกบอง ตุ้ยปลาแดกบองคำใหญ่ๆเลยจ้าเพื่อน เขาเลยมั้ง ปั่นเข่าเด้อ จะปั่น นี่ปั่นเข่านี่ปลาแดกบอง ตุ้ยลงไป นี่คำใหญ่ๆอืม จ้ะ แจ่วบองเนี่ยแอลจะเฮ็ดไว้ทีละหลายๆเลยแอลจะเฮ็ดสุกไว้นะจ๊ะเนาะถ้าเฮ็ดสุกไว้นี่มันได้กินได้โดนถ้าเฮ็ดดิบไว้เด้อ ใส่ตู้เย็นมันก็กินได้แค่อาทิตย์เดียวเองเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเฮ็ดสุกแล้วมันกินได้โดน อืม ใส่กรอกใส่กรอกนี่เอาเฮ็ดเองนะรอบที่แล้วจะเอาให้ใส่กรอกเองอะค่ะ ข้าวเหนียวใบ ข้าวเหนียวใบ ใบเจียวบองกับแซ่บเนาะ พริกหวาน อืม เอาทาสีข้างล่างบ้านแอลเสร็จแล้ว ข้างล่างแอลทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมจ้ะ มื้อนี้เอากินบ่หมด มื้อแลงเอากินไหม อืม อืม ครับ คนก็คงจะดีใจมื้อนี้ เพราะว่า ผัดปลาร้าอยู่ในบ้าน แต่ก็บ่มีปัญหาอิหยังจ้ะ อืม จ้า อันนี้ก็คืออาหารของแอลนะคะง่ายๆตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเฮาจะเฮ็ดอีหยังกินเนาะจ้าเนาะเฮ็ดตามใจเฮาอย่าเฮ็ดตามสูตรเป๊ะๆเฮ็ดตามสูตรเป๊ะๆก็เป็นไปบ่ได้ดอกจ้าเพราะว่า วัตถุดิบเครื่องปรุงนะคะมันอ่าหายาก กว่าบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะนะคะแนวใดมีแนวเฮ็ดใดกินแล้วมันสบายใจแนวใดเฮ็ดแล้วกินแล้วมันแซ่บแอลก็จะเฮ็ดจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ ชีวิตในต่างแดนถ้าเฮ็ดให้มันยากก็ยาก ถ้าเฮ็ดให้มันง่ายก็ง่ายจ้าเพื่อนๆแต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดหยังลงไปแล้วอย่าลืมใส่ใจเฮ็ดลงไปใส่รอยยิ้มลงไปนำจ้าชีวิตของเฮาจะได้ราบรื่นจะได้มีความสุขนะคะในการดำเนินชีวิตของเฮาจ้า รักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ